จีนเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นสังคมที่กำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยนะคะแล้วก็มีอัตราการเกิดหรือว่าเด็กเกิดใหม่เนี่ยน้อยลงอย่างมากนะคะพ่อแม่มือใหม่ค่ะเขาก็เลยทุ่มเทนะคะทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็แรงเงินนะคะในการที่จะมีลูกหนึ่งคนนะคะ ล่าสุดนะคะก็เลยทำให้ส่วนของอาชีพที่เป็นผู้ดูแลคุณแม่หลังคลอดเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากนะคะซึ่งเขามองนะคะว่าตัวเลขของรายได้เนี่ยบางทีสูงถึงเกือบเกือบ แปดหมื่น บาทต่อเดือนเลยนะคะอัตราการเติบโตของเด็กเกิดใหม่ในจีนนะคะลดลงอย่างต่อเนื่องอย่างที่เราได้เห็นข่าวกันไปนะคะดังนั้นทางด้านของบริการเยว่ซ่าวนะคะซึ่งเป็นบริการดูแลคุณแม่หลังคลอดก็เลยได้รับความนิยมอย่างมากค่ะเป็นผู้ช่วยที่อยู่กับคุณแม่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทำทุกอย่างให้นะคะล่าสุดเนี่ยค่าจ้างอยู่ราว หนึ่งหมื่นห้าพัน หยวนนะคะหรือว่าประมาณสัก เจ็ดหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนะคะซึ่งก็ถือว่าสูงกว่ารายได้เฉลี่ยของแรงงานในกลุ่มเดียวกันซึ่งเยว่ซ่าวเองไม่ได้ทำหน้าที่แค่เลี้ยงลูกเท่านั้นนะคะแต่ว่าเขายังดูแลงานบ้านทำอาหารช่วยคุณแม่ฟื้นตัวจากการคลอดในช่วงเวลาที่เรียกว่าอยู่ไฟค่ะซึ่งเป็นประเพณีของจีนโบราณที่อยากให้ผู้หญิงหลังคลอดนั้นพักฟื้นเต็มที่ทั้งร่างกายและจิตใจมีตัวอย่างหนึ่งนะคะเขาไปสอบถามคนที่เป็นคุณพ่อหรือว่าคุณแม่มือใหม่นะคะคุณพ่อคนหนึ่งวัย สามสิบสี่ ปีค่ะอยู่ที่เมืองต้าเหลียนนะคะมณฑลเหลียวหนิงบอกว่าตัวเขาเองก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าค่าจ้างบริการของตัวเย่เช่าเนี่ยสูงถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน หยวนต่อเดือนแต่ว่าพอเห็นหน้าที่ที่ต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่เปลี่ยนผ้าอ้อมอาบน้ำทำอาหารแล้วก็บำรุงร่างกายให้ภรรยานะคะก็หวังว่าตัวเลขนี้พอคิดเป็นรายชั่วโมงแล้วไม่แพงเลยนะคะแถมยังคุ้มค่าอีกต่างหากเช่นเดียวกับหญิงวัย สามสิบห้า ปีค่ะจากเมืองเดียวกันก็บอกว่าทุกครอบครัวในจีนเนี่ยนิยมจ้างบริการเย่ซ่าวนะคะเพราะว่าญาติผู้ใหญ่ที่เคยช่วยดูแลลูกหลานเริ่มอายุมากขึ้นไม่สามารถดูแลทารกได้เต็มเวลาเหมือนในอดีตแล้วก็เย่ซ่าวเองนะคะยังมีทักษะเฉพาะทางบางอย่างด้วยเช่นการนวดหน้าอกกระตุ้นน้ำนมค่ะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นอกจากนี้นโยบายการให้ลูกคนเดียวในเด็กของจีนนะคะส่งผลทางอ้อมให้ผู้แต่งงานรุ่นใหม่หลายคนไม่มีพี่น้องหรือว่าญาติใกล้ชิดมากพอที่มีประสบการณ์เลี้ยงลูกมาช่วยเหลือก็เลยต้องยิ่งพึ่งบริการเย่เช่ามากขึ้นสำหรับกับข้อมูลของบริษัทจัดหาผู้ช่วยในบ้านนะคะบอกว่ารายได้เฉลี่ยของพนักงานที่ทำงานบริการเย่เช่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยสูงถึงประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย หยวนค่ะสูงกว่าพี่เลี้ยงเด็กทั่วไปนะคะที่ได้รับค่าจ้างอยู่ที่ประมาณ แปดพัน หยวนเท่านั้นเองแล้วก็สูงกว่าคนทำงานบ้านทั่วไปถึง สอง เท่าโดยทางด้านของคนที่ทำงานเย่เช่ามา สิบสาม ปีนะคะตอนนี้อายุ ห้าสิบหก ปีแล้วค่ะเขาบอกว่าตอนนี้นะคะถือว่ารายได้เพิ่มขึ้นจากอดีตมากทีเดียวค่ะตอนเริ่มต้นนะคะรายได้ของเขาอยู่ที่ สี่พัน หยวนต่อเดือนแต่ว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นถึงประมาณ สี่ เท่าตัวเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่แค่บริการเยว่ซ่าวตามบ้านเท่านั้นนะคะ แนวโน้มที่ดูเหมือนกำลังเติบโตในเมืองใหญ่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นศูนย์อยู่ไฟนะคะ เป็น ยู ซี Center นะคะ เป็นสถานที่ดูแลคุณแม่หลังคลอดแบบครบวงจรค่ะ ในแต่ละศูนย์เขาก็จะมีเยว่ซ่าวเนี่ยประจำตัวอยู่ที่ศูนย์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องย้ายเข้าบ้านไปดูแลลูกค้าโดยตรงอย่างไรก็ตามย้อนกลับไปดูอัตราการเกิดในจีนกันสักหน่อยปีที่แล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ เก้าล้านห้าแสน คนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ตัวเลขนี้เนี่ย ลดน้อยถอยลงมาตลอดในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเลยนะคะ ในขณะที่ศูนย์อยู่ไฟตอนนี้ก็ขยับเพิ่มขึ้นนะคะ จากปี สองพันสิบสาม แค่ ห้าร้อยห้าสิบ แห่ง ตอนนี้มามากกว่า ห้าพันห้าร้อย แห่งแล้วนะคะ ขยับขึ้นมาถึง สิบ เท่าตัวทีเดียว แปลว่าแม้อัตราการเกิดจะลดลงนะคะ แต่ว่าความต้องการในการผู้ดูแลเนี่ยที่จะมาดูแลคุณแม่หลังคลอดเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวนะคะ ศูนย์อยู่ไฟดังกล่าวค่ะ จะช่วยลดความลำบากในการดูแลคุณแม่แล้วก็ลูกหลังคลอดนะคะ บางครอบครัวเนี่ยก็ไม่สะดวกค่ะที่จะให้เยว่ซ่าวเนี่ยมาอยู่ในบ้านอยู่กินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ ผู้เข้าพักยังสามารถพบปะครอบครัวแล้วก็สร้าง network นะคะกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะที่มีความเข้าใจตรงกันได้อีกด้วยค่าใช้จ่ายศูนย์อยู่ไฟก็ถือว่าไม่น้อยนะคะ แล้วบอกเยว่ซ่าวเนี่ยนะคะ รายได้เขาตกเดือนหนึ่งก็เกือบเกือบ แปดหมื่น บาทแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยไปอยู่ศูนย์อยู่ไฟ เชื่อหรือเปล่านะคะว่าค่าห้องพักเนี่ยสูงถึง สามหมื่นแปดพันแปดร้อย หยวนต่อเดือนนะคะ หรือว่าเกือบเกือบ สองแสน บาทต่อเดือนด้วยซ้ำนะคะ ขณะที่ห้องใหญ่กว่านั้นค่ะ เจ็ดสิบห้า ตารางเมตรนะคะ ค่าบริการเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด หยวนนะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยราว สองแสนห้าหมื่น บาทด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงมากนะคะ นั่นก็เลยเป็นตัวสะท้อนนะคะว่าตอนนี้สังคมจีนเองนะคะ ที่ปกติแล้วเขาจะบอกว่าผู้ชายเนี่ยต้องจัดหาที่พักต้องหาคนที่คอยดูแลแล้วก็บริการภรรยาหลังจากคลอดบุตรเนี่ยนะคะ ก็กลายเป็นภาระต้นทุนค่ะ ให้คนที่กำลังเป็นคู่สามีภรรยาใหม่ที่กำลังจะมีบุตร ก็ถือว่าต้องเตรียมต้นทุนส่วนนี้เอาไว้ไม่น้อยทีเดียวนะคะ แล้วก็การช่วยเหลือจากครอบครัวที่เคยพึ่งพาได้โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่คอยดูแลเด็กๆเองก็อาจจะไม่สามารถพึ่งพาได้เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ ดังนั้นก็กลายเป็นโอกาสใหม่ทางธุรกิจนะคะของผู้ที่ดูแลคุณแม่หลังคลอดนั่นเองค่ะ
เคยคุยรุ่นน้องคนมีมีลูกคนบอกโอ้โหเลี้ยงลูกเหนื่อยมากย้อนกลับไปสมัยพ่อแม่เรา มีลูกห้าคน สี่คน ไม่มีรถยนต์กระเตงลูกขึ้นรถเมล์คืออยากอยากรู้ว่า
ค่ะ
สังคมมันเปลี่ยนไปยังไงเนาะ
อืม
จนกระทั่งว่าตอนนี้เนี่ยหนึ่งคนก็ท้าทายแล้ว
ค่ะ
เวลาไปเมืองจีนนะครับเดี๋ยวเฟิร์นไปเมืองจีนนะอยากให้เล็งเอาไว้อย่าง เจอครอบครัวไหนมีลูกสองคนนะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากนะครับ <laughs> แต่ว่ามีนะครับเมืองที่เจอเยอะที่สุดเลยนะครับประหลาดใจมากก็คือที่ซีอาน
อืม อืม
นะครับอันนี้อยู่ที่มณฑลซานซีเอ่อมณฑลซานซีก็ถือว่าเป็นเมืองที่แปลกมากคือเจอปั๊บสองคนสองคน
แฝดหรือเปล่าคะ
ถามคนไม่ใช่แฝดครับ
หรือเป็นพี่น้องอ๋อ
เป็นพี่น้องกันถามคนกลับว่าผมมีสาม
อืม
ก็แสดงว่าเมืองเขาดูดูดูมีเงินไง
อืม
แต่ว่าถ้าไปที่อื่นก็อาจจะเห็นจูงลูกหนึ่งคนเพราะฉะนั้นเจอสองคนนี้ต้องรีบเล็งไว้นะ
อืม ค่ะ
ถ่ายรูปไปเพราะไม่ได้เจอง่ายๆนะฮะฝากกด
<chuckles>
subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ